สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็คือผมเนี่ย มานั่งรอไลฟ์สดนะครับ เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลา 18.30 นะ บรรยากาศเริ่มจะมืดแล้วนะครับ ทุกคน แต่เรามีกำหนดไลฟ์สดคือ 2 ทุ่มนะครับ วันนี้เรามากันที่ คฤหาสน์ร้างกลางป่านะครับ เสียงซอกแซบซอบแซบเริ่มมาแล้วก็แล้วทุกคนนะตอนนี้นะ ก็คือผมเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ตั้งแต่ตอน5โมงเย็นแล้วนะครับ แล้วผมก็รอเข้าไปนะครับ คือรอ2ทุ่มนะครับ เพื่อที่จะเดินเข้า อันนี้คือในซอยนะทุกคนนะ แล้วก็มันจะสุดซอยตรงนี้ คือมันรถมันวิ่งเข้าไปไม่ได้แล้ว แล้วมันก็ต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ100 เมตร นะครับ ทุกคนที่เราจะเข้าไปคฤหาสน์กลางป่านะครับ ก็วันนี้ลุยเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนทุกคนก็อยากจะเห็นว่าเฮ้ยพี่หนึ่ง มาทำงานแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็คือสไตล์ผมก็คือลุยเดี่ยวนะครับ ทุกคนนะ มากับมอไซค์คู่ใจ1คันแล้วก็อุปกรณ์นะครับนะ ใส่กระเป๋ายาคูมานะครับ ทุกคนนะ นี่นะครับก็อันนี้คือจะเป็นสุดทางนะครับ แล้วก็จะเดิน เข้าไป ด้านในนะครับโอ้โหนี่คือค่อนข้างรกมากเลยนะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศในช่วงประมาณ 18.30 น.นะครับ ทุกคน6โมงเย็นนะครับ ซึ่งโอ้โหต้องบอกงี้เลยนะว่ารกมากทุกคนดูนะครับ ทางค่อนข้างรกนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเนี่ยเห็นไหมเดินเข้าไปค่อนข้างลึกนะครับ แต่เราจะยังไม่เข้าไปณตอนนี้นะครับ อันนี้ถ่ายให้แค่ดู บรรยากาศทางเข้าก่อนนะครับ ทุกคน ก็คืออย่างที่บอกว่าลุยเดี่ยวนะครับ การที่ผมมาถึง การที่ผมลุยเดี่ยวเนี่ยผมจะต้องมาถึงสถานที่ถ่ายทำนะครับ ก่อนสถานที่ไลฟ์สดเนี่ยก่อนประมาณสัก5 โมงเย็นคือต้องมาถึงแล้วนะครับ พอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเดินเข้าไปสำรวจด้านใน เข้าไปสำรวจอะไรนะครับ เข้าไปสำรวจเพื่อ เคลียร์ ความปลอดภัยจากอาจจะมีคนไร้บ้านมาอาศัยอยู่นะครับ อาจจะมีวัยรุ่นมามั่วสุม คือเรามาเห็นพื้นที่แล้วเราเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกมานั่งรอตรงปากทางเพื่อที่จะรอเวลาในการไลฟ์สดนะครับ ทุกคนตอนนี้ยุงเริ่มมาแล้วนะครับ6 โมงครึ่งจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เราก็นั่งเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนนี่คือ การทำงานของผมนะครับนะ มากันสายลุยอยู่แล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรา ตอนไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวก็เดินลุยกันเข้าไปนะครับ อันนี้คือผมถ่ายเบื้องหลัง ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับนะ ก็เอ้ยพี่หนึ่งทำงานแบบไหนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยคือ ก็เราผมก็จะ save ตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งนะครับนะเพราะว่าอย่างที่บอกทำงานกันเป็นแบบเป็นแผนก็คือ step การทำงานเราลุยเดี่ยวเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองอยู่แล้วนะครับ การที่เรามาถึงก่อนเนี่ยมันก็จะ ทำให้เราได้เห็นพื้นที่กลางวันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้อย่างนี้เดินตรงนี้นะปลอดภัยอะไรยังไงเนี่ยสังเกตนะอันนี้คือพื้นคอนกรีตนะครับเป็นทางนะแต่รถไม่ได้วิ่งกันมาน่าจะเป็น10 ปีแล้วนะครับดู ทางนะครับ อันนี้คือคอนกรีตเลยนะครับทุกคนแต่หญ้า ขึ้นรกนะครับนะหญ้าขึ้นรกมากๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยจะเข้าไปกันนะครับตอนนี้เรานั่งรอเวลาไลฟ์สดนะครับทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เบื้องหลังการทำงานนะครับก็เนี่ยเราก็นั่งรอกันไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ2 ทุ่มนะครับแล้วเราก็จะเปิดกล้องเปิดไลฟ์สดตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินเข้าไปนะครับบรรยากาศบอกเลยว่า ยิ่งมืดยิ่งน่ากลัว นะครับนะแต่เรื่องความปลอดภัยจากคนไร้บ้านอะไรเนี่ยคือเราเคลียร์เรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือแค่ จากสิ่งลี้ลับแล้วนะครับทุกคน ว่าเราเนี่ย จะได้เจอจะได้เห็นกันหรือเปล่านะครับนี่แหละคือหลักการทำงานของผมนะครับการไลฟ์สดลุยเดี่ยวการถ่ายคลิปลุยเดี่ยวผมก็จะทำแบบนี้ตลอดนะครับนะก็คือผมก็เอามาให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับนะว่าเราลุยเดี่ยวจริงๆนะไม่ได้แบบเอ้ยมีทีมงานอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอก ผมไม่ได้มีรายได้อะไรแต่อาจจะมีการแบบรับ ผู้ใหญ่ใจดีบ้างเป็นบางครั้งนะครับนานๆรับทีเพื่อที่จะได้มีทุนนะครับนำมา เป็นค่าเดินทางอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ สนับสนุนกันเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ พี่เพื่อนท่านไหนนะครับก็อยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้ที่เลขบัญชีที่ผม ขึ้นหน้าจอหรือปักหมุดไว้นะครับนะทุกคนนะวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับนะเดี๋ยวนั่งรอก่อน2 ทุ่มนะครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ